มาดูมาดู สำหรับ เวฟเวฟเวฟพ่อค้ากุ้งประกอบใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะตั้งแคมใหม่แล้ว ดูที่ว่าอัตราส่วนสิบเอ็ดต่อหนึ่งอ่ะ มันกำลังอัดได้เท่าไหร่ นะสิบเอ็ดต่อหนึ่งนะอันนี้วัดแล้วอ่ะเนี่ยเราก็ใช้ชุดเดิมเนี่ย มาเซตใหม่ลองดูก่อน ก็สำหรับชุดนี้เดี๋ยวเราจะลอง แคมตัวเดิมก่อนและลองตั้งใหม่นะ นี่เสื้อเขาบอกเพิ่งเพิ่งคว้านมาเดี๋ยวเราใช้ชุดเดิมทีนี้อัตราส่วนเราวัดแล้ว ได้สิบเอ็ดต่อหนึ่งนะเพราะมันเป็นหัวลูกหัวเรียบหัวแบน สิบเอ็ดต่อหนึ่งเรามาดูว่าตั้งแคมใหม่กำลังอัดมันจะ ได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราจะตั้งใส่เสื้อลูกแล้วก็ตั้งศูนย์สายบนก่อนก่อนจะใส่ขวา จัดไปวัยรุ่น <laughs> หลังจากใส่เสื้อลูกแหวน <laughs> เราก็ตั้ง ที ดี ซี นะครับศูนย์สายบนไว้ นะเพื่อ เราใส่ขวาเดี๋ยวเราจะตั้งแคมอ่ะมันจะง่ายเราจะ เอาอันนี้เป็นหลักนะครับเอาจาน กับ mark เนี่ยเป็นหลักศูนย์สายบนอ่ะเพราะบางที ที่แม่เหล็กอาจจะคลาดเคลื่อนเราเอาตัวนี้ดีกว่า เวลาตั้ง mark นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวรอ ประกอบฝาแล้วเดี๋ยวตั้งแคมมาดูกันอีกทีว่าไอดีเสีย overlap อยู่ยังไงเปิดมุมเปิดไอไอเสียมุมปิดไอดีอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ารอแป๊บนะวัยรุ่น <laughs> ชุดเดิมนี้แล้วก็เราก็มาจัดการที่ตั้ง overlap ด้วย จานวัดองศาอ่ะ โอเคไปดูกัน <laughs> ก่อนอื่นเราก็มาดู mark ศูนย์ใต้บนกันก่อนอ่าแล้วมาดูที่เฟืองแคม นะ สำหรับคันนี้ มัน ไปหน้าอยู่นิดนึง เพราะว่าลองตั้งมาหลังฟันหนึ่งแล้วมันไปหลังเยอะเกิน ฉะนั้นก็ตั้งใน mark นี้เพื่อ เดี๋ยวเราจะปรับนะจะปรับที่ เฟืองสไลด์หรือเฟืองบิดแคมอีกทีหนึ่งตอนนี้เราก็เซตศูนย์ทุกจุด แล้วเราจะดูนะครับจะดูว่า เนี่ย mark มันอยู่ยังไง อ่า เนี่ยตรงเลขศูนย์ mark มันไม่ตรงเห็นไหมมันจะหงายขึ้นมันเดินหน้ามาครึ่งฟันอะประมาณนั้น ฉะนั้นเราก็ต้องเอาเฟืองบิดแคมช่วย นะ <laughs> เนี่ยเฟืองบิดแคมมันมีประโยชน์ตรงเนี้ย เพราะโซ่ความตึงความหย่อนของแต่ละคันจะไม่เท่ากัน ทีนี้เราหมุนมาดูมุมเปิดของไอเสียว่ามันเปิดที่ ก่อนศูนย์ท้ายล่างที่กี่องศานะ บางคนก็นับจากศูนย์ท้ายบนแต่ผมนับว่าจากศูนย์ท้ายล่าง ที่กี่องศา อันนี้ บางคนก็ใช้หนึ่งมิลผมก็ใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะหลักการไม่รู้หลักกูเลยกัน <laughs> อันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบสี่องศานะครับก่อนศูนย์ท้ายล่างนะก่อนศูนย์ท้ายล่าง ก็ ประมาณนี้แล้วเราก็จะหมุนกลับไปอีกทางหนึ่งไปดูมุมปิด นะครับของ ไอ ดี ว่า ปิดก่อนศูนย์ท้ายบนที่กี่องศา อ่า นะเราก็ถอยไป ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันกับไอเสีย นะ ปึ๊บ เราก็นับดูนะ ศูนย์ หนึ่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบสี่อ่า แปดสิบสี่แสดงว่าปิดก่อนศูนย์ท้ายบนที่แปดสิบสี่องศาประมาณนี้ <laughs> อาจจะเรียกไม่เหมือนกันก็ไม่ว่ากันให้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะก็พอ ทีนี้เราจะหมุนไปหน้าหนึ่งรอบเพื่อดูจังหวะ overlap ว่าไอเสียกับไอดีบิด กด อ่ะต่างกันเท่าไหร่อ่าเห็นไหมตรงศูนย์แล้วนะ แล้วมาดูตัวเลข อ่าไอเสียอยู่ที่ สามจุดหกเก้า ไอ ดี อยู่ที่ สอง จุดห้าเจ็ด ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ เครื่องคิดเลขดูนะลบกันดูว่ามันจะได้ หนึ่งมิลถึง หนึ่งจุดห้า มิลหรือไม่สำหรับจังหวะ overlap ที่ ใช้การรถนั่งขับเล่นนะไม่ใช่รถหมอบดันโลหรือรถ กระโดดนอนอะไรประมาณนี้ <laughs> หรือว่ารถบอลรถเชงนะอ่ะเราก็ตั้งกันอ่าเราก็ใช้เครื่องคิดเลขก่อน เอาใหม่เอาใหม่สาม จุด นะสามจุด หก เก้า ลบ สองจุด ห้าเจ็ด อ่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับหนึ่งมิลถึง หนึ่งจุดห้า มิลเราก็ต้องลองกันก่อน ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องถอดอุปกรณ์แล้ว มาวัดกำลังอัดกันอีกทีหนึ่ง นะ ว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับในอัตราทวน สิบเอ็ด ต่อหนึ่งอ่ะ สำหรับหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับต้องมีฝาตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย ก็คือมันต้องกัดเพื่อหลบน็อตสามตัวเนี้ยเนี่ยกัดแบบนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีเครื่องกัดก็เจียว <laughs> โอเคเดี๋ยววัดกำลังอัดกันก่อน ก็หลังจากประกอบเสร็จ เรามาวัดกำลังอัดกันดูว่าแคมตัวนี้จะรอดไม่รอด <laughs> นะก็ มามาดูกันก่อนกำลังอัดเท่าไหร่ อ่ะได้เก้าสิบห้าโอเค บวกหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับสำหรับน้ำมัน เก้าห้าอัตราส่วนสิบเอ็ดต่อหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องลองดูก่อนว่ามันจะรอดไม่รอดนะ วัดได้อยู่ที่เก้าสิบห้า นะ ก็ตัวนี้ก็บอกแล้วบวกหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า อัตราส่วนสิบเอ็ดต่อหนึ่ง ก็ต้องลองดูกันก่อนว่ามันจะได้ไหมเพราะว่าถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวลองตั้งอีกทีถ้าตั้งไม่รอดนะครับอย่าฝืนถ้าเกิดว่าตั้งไปแล้ว กำลังยังไม่มีเปลี่ยนแคม นะเปลี่ยนแคมเพราะนี้อัตราส่วนสิบเอ็ดต่อหนึ่ง ที่เรามาสตาร์ทกันดูว่าเจ้าของบอกว่ารถจมน้ำอ่ะจมน้ำจริงไหม <laughs> อ่าลองดูลองดู อ่า มาดูมาดู จมน้ำจริงๆเจ้าของไม่ได้โกหก เนี่ยเต็มมือเลย มันอยู่อยู่ในใยแก้วเนาะ อ่าก็เดี๋ยวต้องลองดูว่า มันจะไปได้ไหมถ้าไปไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแคมนะอย่าฝืน พอนี้เราลองตั้งแล้ว มันได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบห้า นะถ้าได้สักร้อยหกสิบเจ็ดสิบก็สวย นะเดี๋ยวลองดูก่อน พอดีค่ำแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ก็เอามาทริคเล็กๆมาฝากสำหรับการตั้งแคมนะ เนี่ยเปียกเลย <laughs> โอเค ก็อย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้